น้องลงไปสำรวจความเรียบร้อย ของอ่างลอยกระทงหน้าหาด ขึ้นไม่ได้แน่ๆเลย ขึ้นได้ไหมลูก ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม หาดป่าตองปีนี้ไม่ลอยลงทะเล มีอ่างให้ลอยแล้ว ขึ้นมาเร็วมาแมวแมวแมว ดูน้องจะขึ้นได้ไหม ได้ น้องขึ้นได้ ไอเราก็คิดว่าจะขึ้นไม่ได้ แอบอยู่ที่เสานั่นน่ะ แมว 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 ลงไปอีกทำไม